สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง บ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เออสำหรับวันนี้นะครับผมกับวันที่ สี่นะครับวันที่สี่เดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ขอพอพอกันที่เก้านะครับสำหรับในทางตัวเลขนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็น เอ่อ ของลาวพัฒนานะครับเป็นของลาวพัฒนานะครับผมก็ นำมาฝากมาตอนกันพี่น้องนะครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งในทางตัวเลขนะครับผมก็ มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาก็จะขอเบิ่งในทางตัวเลขของมือวันที่ห้านี่นะครับผมกลับมาเบิ่ง สรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมของงวดวันที่หนึ่งนะครับ ของงวดวันที่หนึ่ง ของวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมนะครับผม เลขที่ออกนะครับ ห้าเก้าสอง สี่เก้าเก้านะครับ ห้าเก้าสองสี่เก้าเก้า สามตัว บนออกสี่เก้าเก้า สองตัวล่างออก สองสี่นะครับ อันนี้ไผมี โชคดีนะพี่น้องมีคนโชคดีนะบ่ครับ อ่าสำหรับทั้งช่องนะครับก็จับคู่ให้หลุดไปนะครับผม จับคู่ให้หลุดไปนะครับ ตัวรูดวิ่งก็หลุดนะครับผม ก็ เข้าที่ตารางนะครับผมเข้าที่ตารางสองกับสี่นะครับ เลขออกสอง สี่นะครับล่างนะครับ เลขออกสอง สี่ล่างนะครับก็เข้าที่สอง สี่ เต็มๆนะครับผม ในตารางนะครับแต่ว่าจับคู่ให้นะครับ หลุดนะครับผมจับคู่ให้หลุดนะครับ หลุดนะครับผม ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายนะครับ ตัวเลขอะเอาแน่นอนบ่ได้นะครับผมมีเขามีหลุดนะครับ ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมาเบิ่งของงวด วันที่ห้า ต่อครับผม พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับกดไลค์ออกไปกดแชร์ออกไปนะครับผมก็อย่าลืม ถ้ามักถ้าชอบ แนวทางตัวเลขนะครับก็ กดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับ ถ้ากดติดตามไว้ตั้งแต่คลิปกับบ่เด้งขึ้นนะครับผมต้องกดสั่นกระดิ่งนะครับกดสั่นกระดิ่งแล้วกดไลค์ไว้พร้อมนะครับผมเบิ่งแล้วก็กดไลค์พร้อมนะครับ อ่าคลิปก็สิเด้งขึ้นทุกคลิปนะครับที่แอดอัปโหลดลงใน ช่องนะครับผม ท่านก็จะได้เบิ่งบ่พลาดนะครับผมก็จะเบิ่ง ทุกคลิปนะครับ ถ้าว่ากดไลค์ไว้นะครับว่ากดไลค์ว่ากดเนี่ยหรือว่ากดสั่นกระดิ่งนี่ครับก็ คลิปอาจจะบ่เด้งขึ้นนะครับผมคลิปอาจจะบ่เด้งขึ้นนะครับอาจจะพลาดในการมองเห็นนะครับผม ฉะนั้นแล้วก็ต้องกด ติดตามไว้แล้วกดสั่นกระดิ่งนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้พร้อมนะครับ หรือว่ากดไลค์ไว้นะครับคลิปก็สิเด้งขึ้นนะครับผมเอา สำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ห้านี้นะครับวันที่ห้าเดือนสิบสองปีหกหกนะครับผม เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า สี่นะครับผม เลขในตารางคิดว่าว่าน่าจะหลุดนะครับผม น่าจะเข้านะครับแต่ว่า งวดนี้คิดว่าในตารางนี่มาแน่นอนนะครับในมาตารางมาแน่นอนนะครับผมส่วนตัวรูดนะครับ รูดวิ่งนะครับรูดวิ่งแปดกับห้านะครับ แปดกับห้านะครับ รูดวิ่งแปดกับห้า แปดน่าจะเป็นหลักร้อยหรือว่าเป็นล่างนะครับผม คิดป้านะครับ ห้าก็จะน่าจะมาบนนะครับ ส่วนจับคู่นะครับผมจับคู่หนึ่งห้า ไอหนึ่งแปดสองแปดสามแปดนะครับ หนึ่งแปดสองแปดสามแปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองนะครับ ตัวเน้นครับตัวเน้นก็จะมีหนึ่งแปดสามแปด ห้าแปดได้ห้าศูนย์ ห้าสองนะครับผมนี่ตัวเน้นสี่ชุดนะครับ สี่ชุดนะครับส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็มีแปดศูนย์ แปดห้า แปดสี่นะครับผม ส่วนถ้าใครชื่นชอบแปดนะครับถ้าใครชอบแปดให้วิ่งแปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แล้วก็แปด ห้านะครับ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด สี่นะครับ คิดว่าแปดไม่นานลดนะครับผมถ้าแปดมาก็จะเข้านะครับ แปดมาเข้าแน่นอนนะครับ ส่วนสามตัวนะครับผมสามตัวก็จะมี สี่หางด้วยกันนะครับก็มีแปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า สองแล้วก็ แปด ห้า สามนะครับแปด ห้า สามนะครับผม ส่วน สี่ตัวนะครับสี่ตัวจะมีสาม แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า สองนะครับ อันนี้เลขสี่ตัวนะครับผมเลขสามตัวกับแปด ห้า ศูนย์กับแปด ห้า สองนะครับเป็นตัวเน้นนะครับ ส่วนสี่ ส่วนเลขสี่ตัวก็มี ทั้งสองหางนะครับเน้นทั้งสองหางเลยนะครับผม เอาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดพี่น้องก็ นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นเลยนะครับผม ก่อนจะใส่ ลงทุนนะครับก่อนจะลงทุนก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับผม อืม ถ้าผู้ใดมักก็ จัดได้นะครับผมไปคัดกับพานนะครับ หรือบ่มักกะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม แนวทางก็เป็นเพียง การคำนวณนะครับผมเป็นสูตรคำนวณนะครับผม ตัวเลขก็สามารถลดได้เข้าได้นะครับเอาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมาน ร่ำรวยถูกหวยร่วมกันนะครับ ที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ